สวัสดีครับเพื่อนๆผมมอร์แกน แชนแนล วันนี้ มาอัปเดต ชวนเพื่อนนั่งรถไฟจากสถานีบางจาก ปุณวิถีอะไรเนี่ยผมลืมแล้วผมนั่งมาขึ้นมา สถานีปุณณวิถี ปลายทางที่สถานีเคหะนะครับวันนี้ผมอัปเดตมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ขึ้น บี ที เอส อ่า ชมวิวทิวทัศน์จังหวัดสมุทรปราการนะครับปลายทางเคหะแห่งนี้ครับผมว่าจะไปลง บางปูแต่ผมไม่รู้ว่าบางปูลงสถานีไหนครับบางปูไปทางไหนถึงจะไปถูก เดี๋ยวต้องถามสอบถามคนแถวนี้ก่อนครับว่าสถานีบาง อ่า ทะเลบางปูอยู่ตรงไหนจะไปลงสถานีไหนมันถึงจะไปบางปูถูกนะครับ ปากน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าจะไปบางปูผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดี เดี๋ยวต้องถามอ่า คนแถวนี้ครับเดี๋ยวจะนั่งรถต่อแล้ว ถ้ายังไงก็อาจจะได้ไปบางปูครับถ้า ถ้ามีแรงเดิน
B T S SkyTrain system. Please keep your mask on throughout your journey, avoid directly facing other passengers, and refrain from talking. Thank you.
ครับ ว่าจะถึงเคหะก็ตอนนี้ก็โล่งนะครับรถไฟฟ้า
สถานีต่อไป
มีภายใน
สายม่วง
ของน้อยฝั่งนี้คนจะน้อย
Next station สายม่วง
ครับนี่คือปลายทางสถานีเคหะนะครับ บี ที เอส รถไฟฟ้า บี ที เอส วันนี้ผมมอร์แกน แชนแนล มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นนะสถานีปลายทางเคหะ มาสิ้นสุดอยู่จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะครับ สถานตากอากาศบางปูกินปูดูนกเต้นรำ ย่ำป่าชายเลนรีสอร์ทสวยงามนะครับแห่งนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ มอร์แกน แชนแนล เดินกินเที่ยว วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินชมสถานที่ตากอากาศบางปูนะครับ ครั้งแรกของผมเหมือนกัน <laughs> ที่มาสถานที่แห่งนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนมาเพิ่งจะมา เพิ่งจะเคยมานะครับ เข้ามาข้างในก็วัดไข้ ป้องกันโควิดครับ ของผมก็วัดได้สามสิบหก ลิตรบิต <laughs> สามสิบเจ็ด <laughs> เดี๋ยวพาชมสถานที่ตากอากาศบางปูข้างในนะครับ จะมีนกให้ผมดูหรือเปล่าอย่างที่คนอื่นก็ถ่ายรูป รีวิวให้เห็นบ่อยๆ ตามผมไปดูข้างในเลยครับ หิว มาบางปูแต่ไม่ได้กินปูนะครับ กินลูกชิ้น <laughs> มาบางปูแต่ได้ลูกชิ้น นั่งร้านอาหารน่ะ คือว่าไม่มีคนนะ แต่ไม่มีคนมา take care นั่ง สองชั่วโมง เอ้ยเนอะสองนาทียังไม่มีใครมาถามว่ากินอะไร บอกว่าเชิญครับ นั่งรอตั้งสองนาทียังไม่มีใครมาถามก็เลยออกมาเลย ซื้อลูกชิ้นกินดีกว่า ทางเข้าก็เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นป่า
ราคาเท่าไหร่
กลางคืนน่าจะมีปูออกมาวิ่งเล่นเนาะ ดูแล้ว โอ้ย ครั้งแรกในชีวิตมาเห็นบางปู ไหนล่ะนก ผมมานี่คือว่าซวยสุดๆแล้วมั้งไม่เห็นมีนก <laughs> ครับ นกอยู่ไหน เอาลูกชิ้นมาฝาก <laughs> โอ้ยมีอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่นางนวลหรือเปล่านะ <laughs> มีอยู่ตัวเดียว ครั้งแรกที่มาบางปูก็ไม่เห็นนก <laughs> มันมาผิดฤดูหรือเปล่า อ๋อปาตีนเนี่ย ใช่ใช่ครับ แต่ฝั่งนี้ไม่เห็นเลย โอ้ยมีอยู่ตัวเดียวนก ดีแล้วที่ยังเห็นเนี่ย <laughs> นี่ครับนก มาถึงบางปูไม่เห็นนกไม่ได้ไม่ได้ต้องเห็นนกเนี่ยคือนก เจอแล้วครับ นกนางนวลวันนี้ตัวเดียวตัวใหญ่ด้วย <laughs> ปกติเห็นคนอื่นก็มามันบินว่อนอยู่ กลางทะเลเยอะแยะแต่วันนี้ไม่เจอสักตัวนะเลยเจอตัวนี้แทน
จะเดินข้างล่างเลยเหรอ อุ้ยดูปลาตีนตัวเล็ก
ไม่มีนกให้ชมนะครับ มีแค่ปลาตีนตัวเดียว น่าน่ามีแล้วนกนกมาได้ตัวสองตัว ไม่มีคนหรือเปล่านกเลยเลยไม่มาเพราะมีคนให้อาหาร ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มาถึงบางปูเห็นว่ามันปูเป็นยังไง ไม่มีปูไม่มีนก คนก็น้อยนะครับช่วงนี้ แค่ได้มาเห็นก็สัมผัสอากาศบริสุทธิ์ลมเย็นๆก็ดีแล้ว สวยครับบรรยากาศลมเย็นสบายเลยเดินมาหิวลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นว่าจะมาฟังนก ก็เลยไม่เห็นนกก็กินเองซะเลยตอนนี้ขออนุญาตกินลูกชิ้นก่อนนะครับ ป่าชายเลนแห่งนี้ อากาศร่มรื่นดีครับไม่มีแดดวันนี้ ถ้ามีสะพานให้เดินลงไป ในป่าชายเลนแห่งนี้น่าจะ work ดูต้นไม้ดูปู แต่นี้เขาให้เดินแค่นี้ก็ดีแล้ว ป่าชายเลนริมทะเลมันน่าจะมีต้นไม้อยู่ไม่กี่ชนิดนะ ร่มรื่นมากครับมองเข้าไปลงไป เดี๋ยวผมจะถ่ายส่องให้ดูนะ ส่องให้ดูว่า ในป่าชายเลนแห่งนี้มันร่มรื่นขนาดไหน น่าจะเป็นป่าโกงกาง โกงกางน่าจะน้อยกว่าป่าเสม็ดนะ น่าจะต้นเสม็ดครับเนี่ยถ้าไม่แน่ใจครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่เรารู้ว่าป่าชายเลนมันจะมีแต่แค่ต้นเสม็ด ต้นแสม แล้วก็ต้นโกงกางครับ สามชนิดนี่แหละแสมเสม็ดโกงกางอ่ะ <laughs> ถ้า ถ้าจะไม่ผิด หรือจะมีต้นอื่นด้วยแต่ต้นอะไรเพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะครับว่า ป่าชายเลนแห่งนี้ก็คือต้นอะไร แต่ผมคาดว่าน่าจะเป็นป่าแสม เสม็ดแล้วก็โกงกางสามชนิดเนี่ย พื้นที่อนุรักษ์ ป่าชายเลนกองทัพบกครับสงวนไว้สำหรับ การทำกิจกรรมฟื้นฟูป่าชายเลนการศึกษาธรรมชาติ และงานวิจัยทางวิชาการนะครับ เขางดใช้บริการครับเขาไม่ได้ให้เปิดให้เข้าไปดูได้ถ้า ถ้าให้เข้าไปเดินดูได้ในข้างในป่าชายเลนนั้นน่าจะ work เลยนะครับ โอ้ยตอนนี้น้ำทะเลขึ้นมันหนุนเอาพวกขยะ มากองไว้ตรงนี้เลย ถ้าเก็บก็คงไม่หวาดไม่ไหวเหมือนกัน อันนี้ต้นจากหรือเปล่า ต้องขอขอบคุณฟ้าฝน ดินฟ้าอากาศของวันนี้ที่ไม่ไม่มีแดด แดดร่ม ฟ้ามืดครึ้มครึ้มเหมือนฝนจะตก แล้วก็ขอบคุณบางปูแห่งนี้นะครับที่ให้ ผมได้มาเยือน ครั้งแรกในชีวิต กับการมาเดินสถานที่ตากอากาศบางปูแห่งนี้ แม้จะไม่ได้มีนกให้ดู มีปูให้เห็น แต่ก็มาได้สัมผัสอากาศ บริสุทธิ์ ในวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ นกมันน่าจะมีช่วงฤดูหนาวมั้ง อาจจะมาช่วงฤดูหนาวถึง ปลายปลายมีนาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มาช่วงนี้ไม่มีนกก็ผิดหวังก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ ชีพจรรองเท้าเดิน คือเกา กับ ระยะทางก็ประมาณสามร้อยเมตรมั้งเนี่ย จากปากทางถนนใหญ่อะ เข้ามาในเคหะบางปูเนี่ยเอ้ยเข้ามาใน สถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ ขึ้นรถไฟฟ้ามาลงเคหะก็ต่อสองแถวมา ครับคลิปของผมวันนี้ก็ เดินเที่ยวกิน ไปกับ มอร์แกน แชนแนล ขอจบคลิปไว้ แต่เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม คลิปของผมในวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ